สวัสดีค่ะ อาชีอยู่กับพี่ต่อนะคะ วันนี้เจ้าของรถ XLS นะคะ ที่แต่งหล่อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะชีจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ความรู้สึกของพี่ต่อนิดนึงนะคะว่ารู้สึกยังไงนะคะ ที่ได้มาออกรถที่นี่นะคะ แล้วก็ออกรถกับอาชีนะคะ พี่ต่อคะพี่ต่อมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้มาออกรถที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วฟอร์ดนะคะก็มีอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะเป็นฟอร์ดสาขาดอนเมือง
ครับ
แต่ว่าเราก็ปล่อยผ่านตรงนั้นมานะคะแล้วก็ขับผ่านมาก็จะมีที่ฟิวเจอร์พาร์คใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ระหว่างที่ขับมาเนี่ยก็เราก็จะมองหาว่าแถวแถวนี้นอกจากตรงนั้นจะมีตรงไหนอีกก็มองมาแล้วก็มองฝั่งตรงข้ามก็จะมีฟอร์ดตรงที่ตรงนี้เขาเรียกฟอร์ดสาขาอะไรคะ
มหานครรังสิตครับ
มหานครรังสิตนะคะก็เลยเข้ามา คือตอนที่เข้ามาเนี่ยประทับใจเลยนะคะ
ครับ
น้องเขาออกประตูเปิดประตูออกไปต้อนรับ
ครับ
เขาเดินออกไปเขาออกไปรับเลยค่ะที่ลานจอดเขาก็เดินที่รถเขาก็เดินผ่านเข้ามาเนาะ
ครับ ที่รถครับครับครับ ครับ
แล้วก็ในระหว่างนั้นก็คือเราก็ได้พูดคุยกับเขาเนาะไม่เคยได้รู้จักเขามาก่อน
ครับ
แต่ว่าด้วยกิริยาน้ำเสียงแล้วก็การพูดคุยเนี่ย
ครับ
เขาเป็นเด็กที่อ่อนน้อม
ครับ
เราก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบแบบอยากค้นหาตัว
ครับ
เขาเนาะคะว่า
ครับ
เขาจะแบบสามารถ present ให้เราแบบแบบว่า จบการขายได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาทำหน้าที่ได้ดีมากอะค่ะจนเราก็เราบอกเลยนะคะเราก็บอกตรงๆเนาะว่าเราก็ไม่ได้ดูเขาคนเดียวที่นี่ที่เดียวเนาะเราก็ยังย้อนกลับไปที่ดอนเมืองนะคะ
ครับ
แล้วพอเสร็จแล้วพอย้อนกลับไปตรงนั้นเราก็เจอคนที่เขามาทำหน้าที่เหมือนอาชีอะ
ครับ
เหมือนกับเขาจะคุยกับเราเหมือนแบบ ไม่ใช่แบบน้องอะแต่ว่า
ครับ
เสน่ห์ของเขามันไม่เหมือนอะมันไม่เหมือนกับน้องอะ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเหมือนกับเราก็ไปแอบก๊อปปี้เขาเนาะแอบก๊อปปี้เขาแล้วก็แอบไปแบบขอข้อมูลเขาอะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็พยายามจะรีบจบจากเขาเพื่อที่ เราแอบไปก๊อปปี้เขาเราก็ส่งมาให้น้องอาชิว่า
จริงครับครับ
เดี๋ยวเนี่ยทำแบบนี้ให้พี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะได้กลับมาหาหนูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วพอน้องอาชิก็ตอบตกลงแล้วก็เงื่อนไขก็นู่นนี่นั่นแล้วจริงๆแล้วนะบอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจเองคนเดียวนะคะแล้วก็จากการตัดสินใจของเพื่อนที่เขาเคยใช้เราก็ต้องแบบ แอบเกรงใจผู้จัดการนะคะว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจนแบบวินาทีสุดท้ายก็จะบอกว่าไปเที่ยวเกาหลีก็วินาทีสุดท้ายที่บอกว่า
ครับ
เอายังไงดีอ่ะรอแบบนั้นเลยอ่ะรอแบบนั้นเลยจัดได้ไหมอาชิเอาเขาบอกว่าได้ยังไงต้องทำยังไงพี่ต่อต้องทำไงอ่ะโอเคยอมหมดทุกอย่าง ในเราจะต้องไปดูในไลน์เนาะที่พี่ต่อจะคุยกับหนูว่าโอเคยอมหนูแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ยอมหนูแล้วก็คือแบบว่าถ้าคือเงื่อนไขที่แบบว่าเราพี่ขอหนูแล้วหนูบอกว่าไม่ได้อ่ะโอเคอ่ะยอมหนู
ไม่เป็นไรค่ะยอม
อ่ะยอมค่ะยอมค่ะเพื่อที่จะแบบอ่ะยังไงก็ได้เพื่อที่จะแบบว่าให้หนูจบ แล้วก็คือปิดการขายได้เร็วๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ คือยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาน่ารักนะคะก็คือเลยบอกว่านี่ไงก็คือรางวัลสำหรับคนน่ารักประมาณที่สำหรับคนที่แบบว่าเออเนาะก็คือขอให้หนูนะรักษาความดีตรงนี้นะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ดูแลลูกค้าท่านอื่นที่แบบที่หนูดูแลพี่ต่อนะคะโอเค
ค่ะ
งั้นขออนุญาตสอบถามในเรื่องของเอกสารไฟแนนซ์นะครับเป็นยังไงบ้างครับมันรวดเร็วทันใจแค่ไหนครับผม
โอ้ตกใจค่ะ
ตกใจใช่ไหมครับ
ตกใจมากก็คื
จัดไฟแนนซ์วันเดียว
อยังจะบอกกับน้องเขาพอดีเขาส่งไลน์มาบอกว่าเออไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ดูข้อมูลข้างบนเนาะก็เลยจะมาสรุปว่าเออเขาบอกว่า เออพี่ต่อจะสามารถออกรถภายในเดือนนี้ได้ไหม
ครับ
เฮ้ยนี่มันกี่วันเองคือมันจะได้เหรอเขาอนุมัติพี่แล้วเหรอไฟแนนซ์ก็อนุมัติพี่แล้วเหรออะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ได้ดูยอดที่เขาไอตอนข้อความที่เขาส่งมาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ก็เลยยังคุยกับแฟนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะกลับมาแล้วรับรถเลยนะเขาบอกเฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เขาเรียบร้อยแล้วเหรอตัวซึ่งตัวสามีเองอะยังมาเซ็นเอกสารให้ไม่เรียบร้อยเลยแต่ว่าไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์ค่ะอันเนี้ย
ค่ะ
เซอร์ไพรส์มาก
จริงๆอาชีต้องบอกนะลูกค้าบินตรงจากเกาหลีเพื่อมารับรถคันนี้โดยเฉพาะครับรับสุดหล่อกลับบ้าน
ค่ะ
ค่ะเพิ่งลงเครื่องเมื่อคืน
ตื่นเช้ามาพี่ต่อก็มารับรถ
ค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับไปคล้ายกับแบบเส้นยาแดงผ่าแปด ว่าเฮ้ยหนูตัดสินใจอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
ใช่ ตัดสินใจเลยใช่
ครับ
ทันไหมแต่หนูก็ต้องไปบอกกับผู้จัดการไปคุยผู้จัดการเออเออ
ใช่ประสานงาน
ครับ
โอเคเป็นอะไรที่แบบว่าสอดคล้องกันแบบได้ลงตัวแล้วก็
ค่ะ
เนี่ยค่ะได้รูปหล่อ
และขออนุญาตถามอีกนิดนึงครับแล้วในส่วนของตัวรถเนี่ย หล่อมากแค่ไหนประทับใจระดับไหนเลยครับผม
โอ้เห็นแล้วแบบ
ครับ
รอถูกใจ
หล่อหล่อหล่อเกิน
ถ้าเต็ม10ล่ะครับผม
เกินร้อยได้ไหม
เกินร้อยเลยนะครับเกินร้อย
เพราะว่าอะไรเพราะจริงๆอันนี้ไม่ได้ชมนะเกินร้อยจริงๆเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่แบบว่าหน้าตาเขาเนาะเราก็แบบเราอยากได้อย่างนี้อยู่แล้วก็คือตรงปกเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
แล้วพอไปเจอฟังก์ชัน
ครับ
option ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันยิ่งแบบโอ้โหว้าวอ่ะ
ครับ ครับ
เฮ้ยมันขนาดนี้ได้เหรอแต่แอบถามในใจว่าอ้าวแล้วถ้าคนขับที่เขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ครับ
กับการที่จะมาใช้แบบรถคันนี้แล้วก็ใช้ฟังก์ชันในนี้แบบอย่างเงี้ยต้องศึกษาเยอะเลยนะคะผู้จัดการเพราะว่าโอ้โหไฮเทคเทคโนโลยีเขาแบบ
ครับครับ ครับ
สุดยอด ซึ่งที่บ้านบอกตรงๆนะว่าใช้แต่โตโยต้ามาตลอดเลยนะ
อ๋อครับครับ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าแฟนเห็นนะคันนี้แล้วเขาต้องบอกว่าโอ้โหขอยืมเอาไปหล่อหน่อยได้ไหม
ครับ
คือนี่คือแบบเอาหล่อไปใช้เลยนะคือ
ใช่ค่ะ
ครับ
แบบว่ามันเหมาะ
อาจจะยึดเลยใช่ไหมครับ <laughs> อาจจะโดนยึดเลยครับ
ใช่ใช่คือเราจะคิดว่า มันเหมาะสำหรับเขา มันเหมาะสำหรับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่าด้วยความที่ฟังก์ชันเนาะมันแบบ
ครับ
ค่ะ
มันต้องแบบ
ครับ
คนที่แบบเราช้าน่ะ
ครับ
เราคือเราเรียนรู้ช้ากับการที่แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องค่อยๆไปศึกษาแต่ว่าถามว่า
ครับ
คุ้มคุ้มกับการที่จ่ายเท่านี้เราได้ตัวนี้เนาะ
งั้นขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามนะครับ ขอสามคำให้กับ Ford Ranger คันนี้หน่อยได้ไหมครับ
รักเกินร้อยได้ไหม
รักเกินร้อย
รักเกินร้อยแล้วค่ะ
โอ้
รักเกินร้อยแล้วค่ะ
รักเกินร้อย ก็ยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับก็
ค่ะ ก็จะ
ครับ
ขอนำรถคันนี้นะคะ นำไปขับขี่ให้ปลอดภัยแล้วก็นำเงินเข้าบ้านนะคะมากมายก่ายกองนะคะ
ครับ
ซึ่งเหมือนกับน้องน้อง Fortuner นะคะก็ยังบอกกับอาชีนะบอกว่าแอบเศร้านิดนึงเพราะว่าเขาอยู่กับเรามานานเนาะเราก็ทำเงินให้เรามหาศาลนะคันนั้นน่ะ
ครับ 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 โอ้ครับ
เราก็ขอให้ฟอร์ดคันนี้นะคะทำหน้าที่
ครับ
เหมือน Fortuner คันนั้นเลยนะคะ
ครับขอมีความสุขในการใช้รถใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปอีกนะคะพี่ต่อกิจการรุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะลูกโอเคค่ะค่ะ
ค่ะ วันนี้ชีก็มีเตรียมดอกไม้นะคะ ให้กับลูกค้าคนพิเศษนะคะของชีค่ะ ดอกทานตะวันสดใสค่ะ
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะสีฟ้าสีอะไรก็บอกเอาสีดำก็แล้วกัน อ๋อ
ขอแสดงความยินดีกับรถยนต์ฟอร์ดคันใหม่นะคะ
ค่ะ